เรามาดู อุปกรณ์ที่เราจะเตรียมก่อนการทำสีก่อนนะ อย่างแรกสีที่เราต้องการนะคะ หรือลูกค้าต้องการที่จะปิดผมขาวนะคะ น้ำมัน น้ำมันอันนี้น้ำมันเซตลอนนี่ทากันเปื้อนกันเลอะได้นะคะ วัสลิน ทากันเปื้อนกันเลอะได้อีกอย่างหนึ่ง และก็น้ำมันแข็ง นะคะ น้ำมันแข็งทาชายผมได้ อันนี้กันสีเปิดสี เปื้อนศีรษะหรือรอบหน้านะคะ ถุงมือแพทย์นะคะ หรือถุงมือยาง หนึ่งคู่ ถ้วยทำสี ถ้วยแบ่ง หวี หรือแปรง แปรงทำสีนะ มีหลายชนิดนะคะ มีหลายแบบ หลายหลาก ครูเอามาให้แบบ แต่ละอย่าง กิ๊บเผื่อถ้าขนาดผมยาวก็สามารถเตรียมไว้ได้ กระบอกฉีดน้ำ เวลาที่เราทำสีสีที่หนืดหนืดเราสามารถฉีดได้ ผ้าคลุม ผ้าขนหนูนะคะ คลุมไหล่ ตอนที่ว่าเราจะพาลูกค้าไปสระผมนะ แล้วก็ ผ้ายางคลุมไหล่กันเลอะนะนะคะ กันเลอะ แบบชนิดยาวชนิดสั้น ถ้าผมสั้นเราใช้สั้นๆก็ได้ แป้ง แป้งฝุ่นเนี่ย เอาใส่ในมือก่อนที่เราจะใส่ถุงมือ เพื่อการถอดง่าย แล้วก็เวลาเช็ดทำความสะอาดถุงมือนะคะ สำลีเช็ดเวลาที่ว่าสีมันเปิดเป็นอะไร เราเก็บความเรียบร้อยตอนที่จะทิ้งนะคะ หรือกระดาษทิชชู่ก็ได้ และต่อไปก็ เราก็ มาดู หัวหุ่นของเรานะคะ ก่อนที่ว่าจะไปสระผม อ่ะ ตอนนี้ก็มาเจอลูกค้าของเรานะคะ หุ่นของเรา อ่ะ สภาพผม ตอนนี้มาดูสภาพผม เวลาที่ว่าเราจะ อ่า ทำงานนะคะ ตอนนี้ ผมขาวอยู่ประมาณ เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ นะคะ เป็นทรงผมผู้ชายหรือสั้นนะ ตอนนี้ก่อนที่ว่าเราจะซอเราจะทำสีนะ เราต้องสระผมนะ หนึ่งถึงสองครั้ง แล้วก็มาเป่าหรือเช็ดให้หมาด แล้วลงสีหลังเสร็จปุ๊บนี้เราก็จะนวดอย่างเดียว ล้างสะอาดแล้วนวดอย่างเดียวนะคะ แล้วมาจัดเซตทรง การทำสีผมปิดผมขาวนี่ง่าย และขั้นตอนการทำเดี๋ยวอีกครั้งหนึ่งนะคะ เรามาดูกัน แต่ตอนนี้ เราพาลูกค้าหรือหรือ หุ่นในแบบของเราไปสระผมก่อน ตอนนี้ก็คือจะมาสระผมเนี่ย เราเอาผ้าคลุมไหล่นี้ลงไปก่อนหนึ่ง แล้วก็ผ้าคลุมสระ ใส่ไป นะคะ ให้ลูกค้าวางหัว ศีรษะลงนะ เราจะสระผมแต่ไม่ไม่ใช้ครีมนวดนะ เอาน้ำใส่ก่อน สระหนึ่งถึงสองครั้งห้ามเกาห้ามนวด แชมพูนะคะ แต้ม ล้างให้พอผมสะอาดนะคะ สักสองครั้ง ตอนนี้นะลูกค้าก็มานั่งแล้วเสร็จแล้วผ้านะคะผ้าของเขาเนี่ย เช็ดผมก็ได้นะคะแต่เรา คุมไหล่ก่อนแล้ว ผมนี่จะต้องทำให้แห้งหมาดนะคะหมาดนะคะหมาดเป่าให้แห้งหมาดก่อนเลยใช้ลมร้อนได้เลย เป่าให้หมาดตอนนี้ก่อนที่เราจะลงสีนะคะเราก็มาทาเอาน้ำมันแข็งนี้ทาชายผมนะคะรอบรอบศีรษะนะรอบศีรษะไม่ต้องกลัวว่าโอเค มันจะไป โดนโดนผมโดนอะไรโดนได้นะคะโดนได้แต่เราจะไม่ให้ติดเนื้อ ลูกค้าเวลานี้นะคะ ขอลูกค้าต้องทาก่อนนะคะส่วนมากพอเราทำเสร็จแล้วจะเปิดแล้วก็ล้างไม่ออกนะเราทากันไว้ก่อน วัสลีนก็ได้หรือจะเป็นน้ำมันแข็งอย่างนี้ก็ได้นะคะ ตรงหูนี่บางทีทาเลยทาได้ทั้งใบหูอย่างนี้เลยเพื่อกัน เลอะนะคะเพราะว่าเวลาเราทำเสร็จแล้ว ส่วนมากจะเลอะที่หูมากที่สุดเนี่ยเอาแป้งฝุ่นใส่ที่มือ